ไปแล้วไปแล้วหุ้ยหุ้ยหุ้ยเห็นดินครับดินทรายครับ โอ้ยเอาเอาเอา
เจ๊เหรอ
ดูเมาอีกแล้ว มิ่งเมามันมานี่โอ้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 ยโอ้ย โอ้ย
สวัสดีครับ ต้องขอขอบคุณคุณแม่คุกกี้นะครับผม ก็มีอะไรวิตามินซี โอ้โห อร่อยมากครับ มีสองยี่ห้อสองรสเนี่ยนี่รสใหม่รสใหม่ รสบังนัด ขอบคุณนะครับ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้ดังปรารถนานะครับผมร่ำรวยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ ไปแล้วไปแล้วแม่จะไปเที่ยวละมิ่ง มิ่งพ่อเปาสิพาแม่ไปเที่ยวละมิ่ง โอ้ มันน่ะ เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วหุ้ยหุ้ยหุ้ยเห็นดินครับดินทรายครับ โอ้ยเอาเอาเอา โอ้ย
เฮ้ยถอยมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณน่ะคุณแม่กับพ่อคุณแม่คุณลูกกับพ่อคุณลูกไปที่นี่เอา
มา โอ้ยถอยถอยมาถอยมาถอย มา
วิ่งสิพาแม่ไปเที่ยวทางไหนเนาะ
มา เฮ้ย มาเอา เอา อันนี้เพิ่นก็มาโยนสู่อยู่ก็จะหลบเหยียบบ่ทันเว้ย ยังสูง
เพิ่นก็ว่าแต่อัน พ่อเปาสิพาแม่ไปไสเนาะนึกว่าแต่สิลอยผมไปเที่ยวเนาะ เอ้ย
นึกว่าได้ชวนไปเที่ยวบ่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอา ขั้นวิ่งขั้น
โอ้ย เอา ด่ากลมๆ พูดเอาเล่นเข้าไป เอาพูดเข้าไปเอา
ความสุข
<laughs>
บาเตอร์
ความรู้สึกไปอีหลีวะ
เก่งจังเลยมิ่ง
ความรู้สึกไปอีหลีวะ
เพื่อนน่ะ เอาแต่อีกพ่อเปา
เอาสองมัด มาพี่มาพี่ มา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 
เอาลูกบอลไหมผมเตะอีกแล้วเร็ว ไปเอาอันเปียอ้อยมาไปเพิ่นบอกไปเอาอีหยังก่อ
เดี๋ยวไว้
ไปมิ่งไปเอามาไปกับพ่อเปาเร็ว
ถ้าเล่นขี้ดินบ่ไปดอกเสียข่อยนี่อีหลี เพิ่นกำลังม่วนอยู่พุ่นน่ะ เกียกเลย
โอ
ม่วนทั้งแม่ทั้ง้ลูกเลยบัดนี้
ยจะแม่นถึกใจเพิ่นคักเนาะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ย
เอ้
โอ้ย
ยเกือบเกือบเกือบ เอา
พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยสั่งหน่อยมีความสุขเดี๋ยวเล่นซ่าอีกแล้ว
บ่ไปใส่มาใส่เดียว
ดินให้ไส้นี่
ใส่ผสมดิน
โอ้ไส้ผสมดิน
แม่น
พุ่นน่ะพุ่นน่ะปะโถโอ้โห
แบบดินล้วนไหม
โอ้ อุ้ย
เฮ้ยไฟตดว่ะ
อุ้ย เสียงมิ่งตัวเนาะ
โอ้
ขยับตัวดูปันนี่
เฮ้ยลุกว่าได้เด้อ ลุกว่าได้เด้ออึด
<laughs> ลุกมาได้ดังก็เพียบโดน้
อึด โอ
เกือบลุกมาได้ครับเมื่อกี้ครับ
นักแดก มาเร็วมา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  เดี๋ยวอ่อยกัน
มาดูนะคะดูความสุขน้องมิ่งนะคะ ที่ได้เล่นทรายนะคะดูค่ะ โอ้โห ขานี่จะเคลียร์ไปยัง เฮ้ย ปิ้ว <laughs> ความสุขครับความสุขครับ ไอ้นี่ อุ้ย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  เอ้ยเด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 ้ย คุณแม่มาต้องเจกไส้กันได้คุณแม่โอ้ยน่าพุ่นน่ะเอ้ยเอาไปเลยแม่เอาไปเลยแม่บอกนัดนี่เอาไปเลย ไปเลยครับ เอาไปเลยแม่นี่เอาให้แม่กินแล้ว เอาให้แม่กินแล้ว โอ้โห พ่อเปาได้อ้อยมาแล้วมิ่ง มิ่งพ่อเปาได้อ้อยมาแล้วมิ่ง ลูกเตะบ้าเนาะเอาลูกเตะบ้าเนาะ โอ้โอ้โอ้ ลูกเตะบ้าเนาะ
เอา
เบิ่งเบิ่งคุณแม่เพิ่นแม่
โอ้ <laughs> เล่นขี้ดินเนาะ
โอ้ ย
สนุกเพิ่นเนาะเอาดูดเข้าไปเอา
ความสุขของช้างน้อยนะคะดู
เอา
เล่นเหมือนโอ้โหอย่างมีความสุขเลยนะคะ
เอา เฮ้ย เจ๊กเดี๋ยว
ดูเมาอีกแล้วมิ่งเมามันมานี่โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย แดดแย่งตามามิ่ง นี่ เฮ้ยพูน่ะพ่อเปาไปแล้วพูดไหม พ่อเปาไปแล้วเร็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 ว พ่อเปาไปแล้วมิ่ง
มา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  มา ถอยมา มา
อู้ ปาดมิ่ง มวนแห้งพุ่นน่ะพุ่นน่ะเตะกูกระจุยกระจายเลยนะคะทราย
อย่างเงี้ย
ดินทรายเนาะ
คือคักดินล้วน
ฮะโอ้ดินล้วน
เนี่ย
ดินล้วน
เป็นแบบคล้ายๆแบบมันจะมีทรายกับขี้ดินผสมกันเนี่ย มันไม่ใช่แบบทรายโดยตรงไง
พุ่น
คุณแม่เสียน้ำมาใส่ถักพุดเนี่ยนี่ประมาณนี้ถอยไป
<laughs>
ถอยมาถอยมา ถอย
ปิ้ว
ถอยมา
<laughs>
ถอยแฮะแฮะถอย เออ มา คุณเจียวขี้ดินไปใส่แล้วก็ดิพากันไปเล่นขี้ต้มตัวมันนี้ คุณหนึ่งอะขุดหลุมทาเลย คุณหนึ่งขุดหลุมทาคุณหนึ่งทาเอาน้ำมา
คุด คุดคุดอัน
แม่เดี๋ยวผม
คุดทาเลนหน้าแม่นว่าวิ่ง
เออ
โอ้ดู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 
เอา
พุ่นน่ะเอาไทย
รถแตกอีกนะ
<laughs>
เนี่ย
ปล่อยให้ช้างน้อยเล่นนะคะ มีความสุขนะคะ
บ่ไปเสียมาใส่เลย บอกเขาบอกเมียมาเพิ่นคือเรียนลิ้นพ่อเมียออกมาเพิ่นมายืนอยู่ซื่อบัดนี้
เห็นปะ
บ่ไปใส่มาใส่เลย
กางจ้าออกให้ยังนี่มิ่ง มิ่งกางจ้าออกให้ยังมิ่ง โอ้โห น้ำนี่แหละเด้นี่ เดี๋ยวเตรียมเล่นขี้ตมเลยนี่ หยาดนะ หยาดสายยางแม่แล้วมิ่ง
เฮ้ย
<laughs>
เอ้า เปิดไหมอ้วน เปิดหน้าแม่หน้าไม่ได้หรอเฮ้ย
เปิดน้ำล่างอาบน้ำให้แม่กับลูกแน่นี่โอ้โห
ถอยมา
ดูไม่ได้เลยพุ่นน่ะ
มา
เปิดน้ำให้แน
ล้างตัวมัน่ ถอยมาถอยมามาถอยถอยอีกถอยถอย
มิ่งสิไปของดีออกหรือเปล่านี่ฮะ
ถอยแล้วมันถอยไป
อาบน้ำฉีดมิ่งอาบน้ำโอ้เพิ่นไปของดีเลย ดู
ถอยไปถอยไปถอย
เอา มิ่ง เตะอันก้อนดินแม่เมื่อกี้แม่
ถอยแล้วมันถุย ไปถอยอีกอาบน้ำกันเรียน
อันมีลูกบอลมีบ่เตะดูค่ะลูกบอลมีไม่เตะนะคะ
เอา
มาเตะก้อนดินค่ะนี่โอ้โห มิ่ง เอากันดินไหมผมป่ะ กันดินไหมผม อาบน้ำให้คุณแม่นะคะกับลูกนะคะ จะได้หล่อๆนะมิ่งเนาะจะได้ใส่ชุดหล่อๆหน่อยเร็ว
มิ่งขึ้นอยากก็ได้ดอก
<laughs> มิ่งอาบได้ปะนี่ <laughs> ต้องมีแนวหล่อผมดิ มีขนมตาลหล่ออยู่เดี๋ยว ห้าเอาขนมบักตาลมาหล่อมิ่งเนาะ โอเคโอเค ค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ คอยรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ